เคยลองทำเลเซอร์ มันก็เหมือนเดิมฝ้ามันเข้มกว่าเดิม เสียเวลาด้วยเสียความรู้สึก สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ อายุ สี่สิบ อาชีพก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แตกต่างค่ะ อายุเยอะขึ้นมันก็ต้องมีความกร้านความเหี่ยว ฝ้ากระมันก็มาตามอายุ มีฝ้าตรงบริเวณโหนกแก้มเมื่อก่อนหน้ามันก็จะแบบดำๆ เวลาแต่งหน้านี่คือต้องคอยโบกหนาๆ บางทีมันไม่อยู่กลางวันก็ต้องเติมอีก เป็นคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ไปน้ำไปอาบแดด แดดเมืองไทยอะคือมันแรง เราเป็นคนที่แต่งหน้าเยอะ เวลาออกข้างนอกทากันแดดก็ครั้งเดียว มารู้ตัวอีกทีฝ้ามาแล้วค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา เคยลองทำเลเซอร์ น้องๆแนะนำอะไรเงี้ย ตอนแรกๆก็เหมือนจะดีนะ พอทำมันก็เหมือนเดิม กลายเป็นว่าจะดีฝ้ามันเข้มกว่าเดิม เสียเวลาด้วยเสียความรู้สึกจากช่องทางออนไลน์ค่ะ จาก Facebook เห็นคุณหมอคอยแนะนำซึ่งเราก็สนใจอยู่แล้ว เพราะเห็นว่าที่นี่มีมุ่งตรงมาเลยค่ะ
เคสคุณสาวค่ะเป็นฝ้าตามอายุเขาเรียกว่าฝ้าวัยทองหรือฝ้าฮอร์โมนนั่นเองปัญหาฝ้าเนี่ยจริงๆแล้วเราจัดการได้เมื่อเราฟื้นฟูผิวถึงระดับเซลล์เมื่อเซลล์ผิวมีความแข็งแรงขึ้นจากภายในฝ้าจะจางลงอย่างชัดเจนรวมทั้งปัญหาฝ้าจะไม่วนลูปและที่สำคัญก็คือผิวเราจะแข็งแรงมากขึ้นเราใช้เทคนิคพิเศษในการจัดการฝ้าให้กับคนไข้คือเทคนิค SMAPS นะคะช่วยชะลอวัยผิวแล้วก็ช่วยให้ฝ้าจางลงอย่างเป็นธรรมชาติโดยผิวหน้าไม่บางด้วยค่ะ
รู้สึกได้คืออันดับแรกผิวอะมันดีขึ้น ผิวมันแน่นกระชับมันฟูอิ่มน้ำที่สำคัญที่ชอบมากก็คือแต่งหน้าง่าย ใช้ชีวิตง่ายขึ้น SMAPS ค่ะ จะทำให้ผิวเราแข็งแรงจากข้างใน ถ้าเมื่อข้างในแข็งแรงแล้วฝ้ากระที่เราเป็นมันก็จะค่อยๆจางลง การลงทุนกับตัวเองเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก ลงทุนโดยที่ได้ผลเป็นอะไรที่น่าลงทุนค่ะ
Smile with new skin SMAPS ฟื้นฟูฝ้าลึกถึงระดับเซลล์